พยาบาลอาจถูกเรียกว่าเป็นอาชีพที่ต้องใช้หัวใจและแรงใจในการให้การช่วยเหลือเป็นทุน และประกอบไปด้วยความเสียสละ วันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งความประทับใจของพยาบาลตามพระบริบาลของพ่อหลวง มาฝากคุณผู้ชมกันด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายงานพิเศษนี้ค่ะ พยาบาลเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องใช้ความเสียสละเป็นต้นทุนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุด ไม่ได้สำคัญน้อยไปกว่าหมอ และคงเทียบกันไม่ได้ เพราะหน้าที่มีความต่างกันค่ะ โดยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิชาชีพการพยาบาลว่า เคยมีครั้งหนึ่ง คุณหมอคนหนึ่งเกิดความสงสัยว่าทำไมในหลวงจึงทรงให้พยาบาลทำให้ท่านทุกอย่าง ไม่ว่าจะจัดพระโอสถเม็ด พระโอสถฉีด ทำไมไม่ให้หมอทำ ในหลวงท่านทรงตอบว่า เพราะเป็นหน้าที่ของพยาบาล หมอคนนั้นจึงถามต่ออีกว่าทำไมท่านจึงทรงเชื่อพระทัยไว้วางพระทัยกับพยาบาลนัก ในหลวงท่านทรงตอบกลับว่า ก็เพราะพยาบาลเป็นคนเลี้ยงเรามา นี่จึงนับเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ทำให้พยาบาลทุกคนมีกำลังใจในการตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดค่ะ คุณวรดาเลาหกุลหรือคุณเอ๋ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลสมุทรสาคร ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลและประเมินอาการผู้ป่วยก่อนกลับบ้าน รวมถึงต้องให้กำลังใจและพาผู้ป่วยก้าวผ่านมรสุมร้ายที่ต้องเจอ โดยปฏิบัติหน้าที่พยาบาลวิชาชีพมาเป็นเวลา 20 ปี ซึ่งคุณแม่ของคุณวรดาเล่าว่า ตอนเด็กๆได้พาคุณวรดาและคุณเก๋ทัชนันมโนเพชรเกษม น้องสาวของคุณเอ๋ ไปเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งพระองค์ท่านเสด็จผ่านตนเองและลูกๆ และเกิดเหตุการณ์ความประทับใจที่ทุกคนจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
วันนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นวันอะไรแต่เป็นวันสำคัญนะเนาะ ในหลวงเสด็จวัดพระแก้วแล้วก็คุณยายก็ชวนไปพาทั้งน้องเอ๋น้องเก๋ไป แล้วก็ไปนั่งรับตอนท่านเสด็จกลับ ไปนั่งรับให้นั่งคุณยายบอกนั่งให้เรียบร้อยเขาก็ตอนแรกเขาก็นั่งดีอ่ะพอในหลวงเดินมาน้องเอ๋ยืน แล้วตะโกนเสียงดังเลยทรงพระเจริญพระชนมายุยืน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 นานๆนะคะแล้วนะเพคะก็บอกนะเพคะในหลวงแล้วคนก็ขำอ่ะนะคนก็ขำเด็กพูดในหลวงก็ยิ้มแล้วก็บอกเก่งนี่ใครสอนแต่แล้วเขาบอกว่าดูจากในทีวีแล้วก็บอกว่าเราเอามือแตะหัวเอามือแตะหัวแล้วบอกว่าเป็นเด็กดีนะเรียนเก่งๆแล้วนี่ก็บอก แล้วได้เจอกันอีกไหมคะ <laughs> ไม่เพคะก็บอกได้เจอกันอีกไหมเพคะแล้วก็พยักหน้า แป๊บเดียวแต่แบบนะความสุข คุณยายก็ยิ้มคนแถวนั้นก็หัวเราะขำโอ้บอกไม่ถูกดีใจ ดีใจปลื้มใจทุกอย่างอ่ะมันรวมอยู่ในนั้นนะ คนโบราณพอได้เฝ้าในหลวงมันเป็นบุญน่ะเป็นบุญ
ตั้งแต่วันนั้นคุณวรดาก็ตั้งใจว่าขอให้ได้มีโอกาสพบพระองค์ท่านอีกสักครั้งหนึ่ง เมื่อระยะเวลาผ่านไป คุณวรดาเติบโตได้เลือกเรียนพยาบาล เนื่องด้วยทั้งคุณแม่อยากให้เรียน และได้เห็นภาพที่สมเด็จย่าทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านนี้มาโดยตลอด บวกกับความเข้าใจตามประสาเด็กที่ว่า ถ้าหากเรียนพยาบาลจะได้มีโอกาสรับปริญญาจากในหลวง แต่มารู้ที่หลังจากเข้าเรียนแล้วว่า การเรียนที่วิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี จะไม่ได้รับปริญญากับในหลวง หลังจากนั้นค่ะ คุณวรดาจึงตั้งจิตอธิษฐานในทุกๆวัน จนเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวของวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ที่ได้รับปริญญาจากในหลวงค่ะ
เสร็จแล้วเราก็รู้สึกแบบช็อกแล้วก็เศร้าแล้วก็มีความคิดว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราอธิษฐานทุกวันเนี่ยเราจะมีโอกาสไหมตอนนั้นก็เลย อธิษฐานทุกวันที่พอเรียนพยาบาลไปก็บอกในตั้งจิตไว้อะตั้งใจไว้ว่าจะพยายามทำดีถ้าเกิดว่าลูกมีโอกาสได้รับปริญญากันในหลวงลูกก็จะทำดี ทุกวันแล้วก็ ช่วยเหลือผู้อื่นประมาณนี้แล้วพอปีสุดท้ายอาจารย์ก็มาบอกว่า ถ้าอยากรับ ปริญญาบัตรจากในหลวงต้องสอบ ข้อสอบของมหิดลให้ได้ก็ทุกคนก็เลย รวมกันสามัคคีติวหนังสือกันจนกระทั่งสอบผ่านทั้งรุ่นแล้วก็ได้รับปริญญากับในหลวงวันนั้นพอวันที่รับปริญญาได้เห็นหน้าในหลวงใกล้มากเงี้ยเราอยากจะพูดว่า ในหลวงจำหนูได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจุกอยู่ในลำคอแล้วก็รู้สึกว่ามันปลื้มปิติแล้วก็ดีใจจนพูดไม่ออก
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ คุณวรดาเล่าว่าไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่ใดตำแหน่งใด จะปฏิบัติตามคำสอนของพ่อหลวง ให้รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง ทำดีทุกวัน มาวันนี้คุณวรดาได้รับรางวัลเป็นผู้บำเพ็ญตนก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล จากกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งถือเป็นรางวัลที่ตนเองภาคภูมิใจ และเป็นที่ประจักษ์ว่าผลงานนี้เกิดจากการปฏิบัติตนตามคำสอนของพ่อหลวงเสมอมาค่ะ
พอเรียนจบเนี่ยก็ตั้งใจทำตามคำสอนของพ่อเลยก็คือให้รู้จักรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ของตัวเองเราไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งอะไรหน้าที่อะไรอาชีพอะไรก็แล้วแต่เราสามารถทำดีได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องไปหวังสิ่งตอบแทนให้อดทนเวลาเราเจออุปสรรคเนี่ยคำพ่อที่สอนก็คือไม่มีอะไรได้มาง่ายๆยิ่งเป็นการทำความดีแล้วต้องใช้ความอดทนและความพยายามแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจสักวันหนึ่งก็จะพบกับความสุขอันเนี้ยพี่ก็จะใช้ ใช้หลักคำสอนในการทำงานตลอดเงี้ยค่ะ
ทางด้านคุณทัชนันท์มโนเพชรเกษมหรือคุณเก๋น้องสาวของคุณวรดาเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จพ่อหลวงอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเคยปฏิบัติงานเป็นพยาบาลและปัจจุบันเป็นเลขานุการโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นความรู้สึกที่ยากจะเอ่ยค่ะที่ได้เฝ้ารับเสด็จท่านใกล้ชิดแต่เป็นวันที่ท่านประชวรและวันที่ท่านเสด็จสวรรคตภายในโรงพยาบาลจะทราบข่าวกันก่อนทำให้บรรยากาศในโรงพยาบาลวันนั้นไม่เหมือนทุกวันที่ผ่านมาค่ะ
ก็เสียใจค่ะ มันก็ไม่ได้คิดว่า <laughs> จะมีวันนี้เนาะ แต่ก็รู้นะคะ เหมือนกับว่าที่ศิริราชก็จะ เหมือนตอนที่ท่านป่วยเราก็ไปทุกวัน เราก็จะรู้ว่าท่านอยู่ที่ชั้น16เนี่ยเราจะรู้ เราก็รู้ว่าท่านก็ยังอยู่ คำสอนของท่านก็ยังอยู่ พระบรมฉายาลักษณ์ก็ยังอยู่ ก็จะรู้สึกว่ามีคนอยู่ที่โรงพยาบาลเยอะๆ ทหารตำรวจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีประชาชนมาเฝ้ามาไหว้พระบิดาแล้วก็มาไหว้ท่าน บรรยากาศมันก็ไม่เหมือนเดิม มันก็ไม่เหมือนตอนที่แบบคนมาเฝ้าท่านที่ท่านออกเสด็จออกไปไหนหรืออะไรเงี้ย แต่อันนี้แบบมันก็เหมือนกันเงียบ ค่ะ ก็เงียบไปทั้งโรงพยาบาล
ก็นึกถึงคำของพ่อว่า เราทุกคนก็ต้องมีวันที่ต้องจากกัน ฉะนั้นก็ให้ทำให้ดีที่สุดในแต่ละวัน ก็คิดว่าถึงแม้พ่อจะจากไปแล้ว แต่ว่าท่านก็ยังอยู่ในใจเรา ความสอนของท่านก็ยังใช้ได้อยู่ คิดว่าอันนั้นก็เป็นกำลังใจที่เราจะทำดีต่อไป
ไกรสอนแสงสกุลถ่ายภาพ วีรวรรณบุญรอด รายงาน